ลุงตีนะครับ เป็นชาวบ้านในพื้นที่มีความคิดเห็นยังไงกับที่ดินตรงนี้ครับ
เฮ้ยสวย
อ่ะเนี่ยเอากันแบบสดๆเลย
เอากันเนี่ย
เอางี้เลยเนี่ยเนี่ย
เหมือนตะการกูไปแค่วัดเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นหวัดก็ไม่เป็นไรอ่ะเป็นยังไงกับพื้นที่ตรงนี้
โอ้สวยเหมาะไม่แพงไม่แพง
อืม
แพงไหมฮะ
ไม่แพง
ไร่ละสามแสนห้าแพงไหมครับ
ไม่แพงอนาคตต่อไปมันเจริญเพราะคน
อืม
ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ
อ่าฮะ
อ่าตาขันห้วยไม่เผาซะก่อนวะ
นะ
อ่า
<laughs>
ขโมยขโจรมีไหม
ไม่มีบ้านที่ไม่มีขโมยนอกจาก
อ่า
คนไส้ศึก
มีไส้ศึกด้วย
<laughs>
อามีคนพื้นที่ไม่มีขโมย
ถ้าเอาเอานิเอานิสัยในคนคนพื้นที่ครับลุงตี
คุยรู้เรื่อง
เป็นคนคุยรู้เรื่อง
อ่า
มีอะไรให้บอกใครครับ
ติด ติดยาติดมาไม่ค่อยมี
เออ
อืม
ไม่มีไม่ค่อยมี
อันนี้ก็เป็นแล้วก็ใกล้ตัวเมืองด้วยนะ
รู้เรื่อง เอ้ผล แต่ตัวเมืองทางสะดวกตะกี่ช่องทางเข้าทางออกอ่ะ
ครับผมอ่าอันนี้ก็แบบว่าพี่ลบสดๆเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
ไม่ได้มีสคริปต์อย่างที่เราถือมาเลยนะไม่มีรายละเอียด
ได้ได้ค่าในหน้าไหมเนี่ย
อะไรนะ
ได้ค่าในหน้าไหมลุงอ่ะ
ก็เดี๋ยวคงต้องแบ่งให้บ้าง
อ๋อ
<laughs> อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมครับ
ครับผมผมมลบครับผม
วันนี้นะครับเห็นพี่วรบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าที่เนี่ยอำเภอบ้านไร่
มีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ไม่ใช่บ้านไร่นะครับตรงนี้เป็นอำเภอเมืองอุทัยธานีครับ
ใช่ครับซึ่งผมกับพี่วรบวันนี้นะครับต้องบอกว่าพาท่านผู้ชมมาดูต้องบอกว่าเป็นสวนป่าได้ไหม
เป็นสวนป่าได้เลยครับแล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็กด้วยน้องต่อ
ใช่ครับแล้วก็เป็นที่ดินใกล้ตัวเมืองด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าที่ดินของเราเนี่ยเป็นที่ดินแปลงเล็กมีด้วยกันทั้งหมดเก้าแปลงนะครับแต่ติดมัดจำติดจองไปแล้ว
อือฮึ ด้วยความสวยของพื้นที่ครับมัดจำไปแล้วสามแปลงด้วยกัน
ใช่ครับ สามแปลงก็จะมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกในตอนนี้อีกหกแปลงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในแต่ละแปลงนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นเพราะมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่ครับพี่ลบดูดิ
ครับ ครับผม โอ้โหเนี่ยผมว่าหลายสิบปีนะครับต้นไม้เนี่ย
เห็นไหมครับ ต้นป่าตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามีอายุครับพี่ลบประมาณ
ฮะ ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ
อืม
ในวันแรกที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยนะพี่ลบต้องบอกว่าเราเดินเข้าไปในบรรยากาศตรงนี้ไม่ได้
ครับ เพราะ
เพราะว่าด้วยต้นไม้ที่เยอะมาก
อ่าฮะเพราะปล่อยร้างมานานมากแล้วครับ
ใช่ครับตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าทำบรรยากาศปรับพื้นที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาเลือกดูกันได้แบบสบาย
อ่าฮะ แล้วความที่ปล่อยร้างเนี่ยโหดินเนี่ยอุบอุดมสมบูรณ์มากครับน้องต่อ
ครับผม ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นดินที่แบบลักษณะเหมือนแบบมีใบไม้ที่ทับถมมาเป็นระยะเวลาที่นานนะครับก็เหมาะ
อืม ครับผม สารอินทรีย์วัตถุเนี่ยเพียบเลยฮะ
ใช่ครับก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาที่ดินตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับแต่ต้องบอกว่าแปลงเนี้ยเราสามารถที่จะเดินทางเข้าออกเนี่ยได้ทั้งหมดสี่ สี่ทาง
สี่ทางด้วยกัน
สี่ทางด้วยกันนะครับแล้วก็ในแต่ละทางเนี่ยก็
อือฮึ
สามารถจะใช้ได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์
แล้วเห็นเป็นคอนกรีตมาตลอดทางเลยนะน้องต่อ
ทางด้านหน้านะครับที่เป็นทางสาธารณะที่เป็นคอนกรีตเนี่ยตลอดหน้าแปลงของเรานะครับพี่ลบจะมีความกว้างอยู่ที่
ครับ อือฮึ
แปด เมตร
โอ้โฮ ครับ
ในแต่ละแปลงนี่คือผ่านทุกแปลงนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเดินทางเข้าออกในตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีหรือว่าตัวตลาดสดเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างผมเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่เกินห้านาที
อือฮึ อือฮึ โอ้โฮ ครับ
เดินทางส่วนในส่วนของตัวเมือง
เพราะด้านหลังนี่เป็นเขาสะแกกรังที่อยู่ในตัวเมืองแค่นั้นเอง
ใช่ครับแล้วในส่วนของแปลงที่ต้องบอกในแปลงที่สามมีความพิเศษนะครับพี่ลบ
ครับผม
หนึ่งไร่สองงานมีต้นไม้ใหญ่นะครับเยอะเลยแล้วก็ยังในส่วนของติดน้ำด้วย
อือฮึ ด้านหลังเนี่ยเป็นคลองชลประทานด้วยครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าคลองทับเสลาน่าจะมาจากทางบ้านพี่เลยนะ
อ้อครับ ครับ ทางนู้นแหละครับ
นะครับมาจากทางนู้นนะครับแล้วก็มองเห็นในส่วนของวิวเขาสแกกังด้วยนะครับ
ใช่ครับ สวยมากครับ
ไล่ละพี่ลบบอกราคาเข้าไปเลยพี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูตรงนี้แล้วไปดูภาพมุมสูงคือจบเลยตัดสินใจได้ง่าย
เพียงไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทครับท่านผู้ชมครับ
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่ครับ
นะครับในราคาไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาท
จะบอกว่าบ้านไร่แพงกว่านี้เยอะ
ใช่ครับท่านผู้ชมก็ด้วยวันนี้นะครับเราอยากให้ท่านผู้ชมด้วยการที่เราทำงานกันมานานนะครับพี่ลบก็ทำให้เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร
ครับ อือฮึ ครับ
กลุ่มเป้าหมายของผมนะครับอันนี้ขออนุญาตเล่ายาวนิดนึงนะครับกลุ่มเป้าหมายของผมคืออาทิเช่นนะครับอย่างบางคนเนี่ยอยากจะได้ที่ดินไม่ไม่ใหญ่จนเกินไป
อะฮะ ครับ
บนเนื้อที่หนึ่งไร่
อือฮึ
ปลูกบ้านครับ
ครับ
ทำสวนขุดสระเลี้ยงปลา
กำลังดี
กำลังดีนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม
ครับ หรือบางคนนะมีพี่น้อง สองสาม คน อะไรอย่างเงี้ย มาแบบอยู่ใกล้ๆกันแปลงละไร่ แปลงละไร่เนี้ยเหมาะมากเลย
ใช่ครับก็ตอนนี้คือในแต่ละแปลงเนี่ยฟันยังไม่หลอ
อือฮึ
ฟันไม่หลอในที่นี้คือทุกแปลงยังติดกันยังไม่มีใครคั่นท่านผู้ชมสามารถที่จะมาเลือกอย่างพี่ลบกับผมเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเราสามารถชวนมาซื้อกันได้เลย
ไม่มีใครคั่นอะฮะ ครับ อือฮึ ครับผม
นะครับแล้วก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงครับแล้วก็พร้อมโอนด้วยครับพี่ลบ
ครับ ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้ครับ
ห้าสี่หกห้าหกนู่นหกนู่นอะไรไม่ไม่เคยท่วมไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับเอาเป็นว่าหลังจากท่านผู้ชมชมตรงนี้ผมก็เชื่อว่าเรากินระยะเวลามาเป็นในการเปิดตัวเนี่ยแต่คือเราอธิบายไปเลยให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยพี่ลบ
ไม่มีครับ อะฮะ ครับ อือฮึ ครับ
ไปชมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางเข้าอย่างพี่ลบนี่ต้องใช้คำว่าทางหนีทีไล่
อืม ครับอะฮะ
ได้ไหม
ออกได้หลายทางดี
<laughs> ออกได้หลายทางนะครับเดี๋ยวในส่วนของเส้นทางนะครับหรือว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูง
ครับ
แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับพี่ลบ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆ วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
พี่วรบครับเราไปดูจากภาพมุมสูงนะฮะก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับในแต่ละแปลงเนี่ยเป็นทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตครับ
ครับผม กว้างถึงโอ้กว้างมากน้องน้องต่อ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่ามีความกว้างถึงแปดเมตรนะฮะรถเนี่ยสามารถสวนเลนกันได้สบายเลยนะครับในพื้นที่ของเรานะฮะ
โอ้ว่าแล้ว แล้วก็ไม่ไกลชุมชนนะน้องต่อข้างๆก็เป็นบ้านคนแล้วก็
เป็นหมู่บ้านท่าโพด้วยครับพี่วรบต้องบอกว่าในหมู่บ้านท่าโพเนี่ยมีบ้านเนี่ยโหหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับ
เอออ่าฮะ ไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตประปาอยู่หน้าแปลงแล้ว
ซึ่งประปาครับพี่รบต้องบอกว่าเป็นประปาส่วนภูมิภาค
ครับ อืมภูมิภาคด้วย
นะครับ ใช่ฮะแล้วก็ในทางตรงนี้นะครับผมจะอธิบายว่าเราสามารถมาจากตรวจคนเข้าเมืองก็เข้ามาได้นะครับแล้วก็มาจาก
ครับ ข้าง
ร้านอาหารบ้านนอกริมนา
อ่าฮะ
นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนของแปลงที่ดินนะครับก็ออกไปเนี่ยโดยประมาณสองกิโลเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ไกลนะฮะ
ครับ อือฮึ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศในส่วนของแปลงที่หนึ่งแปลงที่สอง
ซึ่งติดมัดจำไปแล้วครับท่านผู้ชม
ซึ่งติดมัดจำไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นคนในจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับซึ่งผมได้พูดคุยกับพี่เขาแล้วนะครับเขาก็บอกว่ามีโครงการที่จะมาปูหญ้ามาปรับปรุงนะครับต้องบอกว่าหาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับคืออ่าเป็นบ้านสวนเกษตร
ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ อือฮึชอบต้นไม้ครับ
นะครับ
ชอบธรรมชาติครับ
ใช่ครับก็คือว่าในแต่ละแปลงนะครับพี่รบจะมีต้นไม้ใหญ่
ครับ
ในแทบทุกแปลงเลย
อือฮึ
โดยรวมๆจากสายตาที่เราคาดเดาเนี่ยก็น่าจะเป็นร้อยร้อยต้น
อ๋อร้อยกว่าต้นแน่นอนครับ
ร้อยกว่าต้นนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ต้องบอกว่ามีอายุ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม
อือฮึ
นะพี่ลบ ซึ่งมันจะห่างจากแปลงถนนนะโทษครับห่างจากถนนหมายเลขสามสามสามเนี่ย
ครับ
นะครับทางที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเข้ามาจากในศูนย์รถยนต์ก็เป็น Honda
ศูนย์ฮอนด้า
ที่พี่วรบเข้ามานะฮะก็จะประมาณโลครึ่ง
ครับผม เป็นคอนกรีตยาวมาตลอดเลยครับน้องต่อ
ใช่ครับพี่วรบแล้วก็ในส่วนของทางด้านหน้าเนี่ยมีทั้งไฟฟ้านะครับแล้วก็สายอินเทอร์เน็ตที่สามารถต่อขอขยายใช้ในแปลงที่ดินได้
ครับ แล้วก็น้ำประปาภูมิภาคเนี่ย โอ้โห
ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว
พี่ชอบมากเออพี่ชอบมากไม่เหมือนแถวบ้านพี่
นะฮะ ครับผม
เป็นประปาของอบตอย่างเงี้ย
ไม่แต่อำเภอบ้านไร่นะครับก็ต้องบอกว่ายังเขายังขายตัวเขาเองนะครับด้วยบรรยากาศอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ มันเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไม่ไหลไง
ก็มีบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกผู้นำในท้องถิ่นพี่พี่พูดแบบเนี้ย
แต่อันเนี้ย <laughs> ครับครับ ซึ่งเออประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย มันจะเสถียรกว่า
อ่าครับ
ครับ ไม่เหมือนบ้านผม
ในตัวแปลงที่ดินพี่ลบก็ถือว่าไม่ได้ต่ำนะพูดถึงนะครับก็สามารถที่จะมาปรับปรุงได้ตอนนี้เรายืนอยู่นี่เป็นความภาคภูมิใจของผม
อ่ะฮะ ครับผม ฮะมีป้ายเป็นของตัวเอง
ให้คุณใช้ชีวิตที่เหนือกว่าบนเนื้อที่หนึ่งไร่นี่คือสโลแกนของผมครับพี่ลบ
อ๋อฮะ เหนือกว่าคือน้ำไม่ท่วมคนอื่นท่วมใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับเพียงพอกับการปลูกบ้านและทำสวนเกษตรพี่ลบครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่ลบนะฮะเนี่ย
ครับผม
ตากล้องครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ลบนะฮะไปบรรยายนะครับว่าเราอยู่ในตำแหน่งตรงไหนของแปลงที่ดิน
ครับ โอ๊ต หาไม้หน่อยครับน้องต่อครับ
เอาเอาใช้ไม้ได้ครับใช้ไม้ได้เพราะว่าป้ายนี้ใหญ่และสูงมากนะฮะ
แปลงแปลงที่สามเนี่ยน้องต่อ
ครับผม
ซึ่งแปลงที่หนึ่งที่สองเนี่ยติดมัดจำไปแล้วนะครับก็จะเหลือแปลงที่สามครับน้องต่อ
ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งหน้าเนี่ย
ยี่หน้านะครับขออนุญาตนะครับหน้าเนี่ยจะประมาณยี่สิบห้าเมตร
ครับ อือหือ
กว้างครับ
หน้ากว้างนะครับ
หน้ากว้างแล้วก็
ซึ่งแปลงเนี้ยจะมีเนื้อที่เยอะกว่าแปลงอื่น
ใช่ครับหนึ่งไร่สองงานนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านท้ายเนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยคือติดคลองน้ำ
ครับ อ่าครับติดเกือบทั้งแปลงเลยนะครับแปลงที่สามเนี่ย
ใช่ครับ ราคาเลยครับพี่ลบหกแสนห้าหมื่นบาท
แปลงนี้ก็จะแพงกว่าแปลงอื่นนิดนึงด้วยเนื้อที่ที่มากกว่า
ได้มากกว่าด้วยนะครับแล้วไปต่อแปลงที่สี่ที่ห้าที่หกเลยครับ
ใช่ครับ แปลงที่สี่ที่ห้าที่หกครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดด้วยอ่าฮะ
อ่าเจ็ดแปดนะครับก็นี่เลยนะครับสามแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแต่คือว่าเราอะขายอ่าในราคาไร่ละสามแสนห้าแต่มันจะแต่ละแปลงพี่ลบ
ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อือฮึ ครับ อือฮึ
มันจะมีเศษตารางวาอ่าแปลงละอีกอ่าอีกสิบแปดตารางวา
ครับ
นะครับก็ทำให้ราคารวมแบบนี้
ครับผม
นะครับแต่ต้องบอกว่าราคานี้พี่ลบผมโอนให้
ครับ อ่า
ราคาพร้อมโอน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
ใช่นะ
อ่าฮะเอ่อไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแล้ว
<laughs> ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไป
อืม ครับ
อ่าดูบรรยากาศในแปลงที่ดินกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ลงมานะครับเดี๋ยวเราลงมาพี่ลบครับตอนนี้คือผมก็สำหรับท่านผู้ชมที่จะเดินทางมาดูนะฮะผมก็ได้ปักธงเอาไว้นะครับเป็นระยะขันเขตนะครับซึ่งทางด้านหน้าเนี่ยพี่ลบรู้ไหมว่าทางด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามีฝายตัว
ครับ อือฮึ ครับผม
เอ็ม เหมือนอำเภอบ้านไร่
อ้อเหรอ
ใช่ครับ
ที่เขาไปถ่ายรูปกันเยอะๆนะ
ใช่ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณร้อยเมตรเท่านั้น
อืมครับ
นะเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับในแปลงที่ดินบรรยากาศตรงนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผมชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ผมก็อนุญาตให้เขามาในส่วนของต้นไม้ที่เราถากถางไป
ครับที่มันโค่นบ้างอะไรบ้าง
ที่มันโค่นบ้างอะไรบ้างนะครับพี่ลบถ้าจริงๆเลยนะในแปลงที่ดินเนี่ยถ้ามีต้นไม้สักประมาณถ้านึกภาพไม่ออกนะให้นึกประมาณว่ากระป๋องสีเล็กอะครับ
อือฮึ
กระป๋องสีเล็กๆอะนะ
อ่าฮะ
เยอะมากแต่
อืม
ด้วยพื้นที่นะครับเราต้องเอาออกเพราะว่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเดินได้เลย
ไม่สามารถรังวัดได้ไม่สามารถทำประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยครับเพราะมันถี่ๆมาก
ใช่ครับพี่ลบ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นในในส่วนของบรรยากาศแปลงที่ดินนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในที่ดินในแต่ละแปลงเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ในส่วนของต้นไม้ใหญ่ในในทุกๆแปลงเลย
ครับที่ผมมองคร่าวๆน้องต่อเป็นต้นประดู่ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ ใช่ครับเป็นต้นประดู่
ครับ
อันนี้ต้นอะไรครับพี่ลบ
เออ น่าจะเป็นพยุงครับน้องต่อครับมีอ่า
พยุงอ่ะมีเยอะเหมือนกันเดี๋ยวพี่ลบลองไปทำท่าจับให้ผมหน่อยเพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะต้องให้ให้เห็นขนาดนะครับเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวคน
อ่า ครับ ต้นเนี้ยประมาณหนึ่งคนโอบครับน้องต่อ
ครับ
โอบ โอบไม่ถึง
โอบไม่ถึงใช่ไหม
<laughs> โอบไม่ถึง
นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้อยู่ในล็อกที่เท่าไหร่เนี่ยพี่ลบเดี๋ยวผมไล่มาก่อนนะ ล็อกที่สี่
ประมาณ อ่าฮะที่สี่ที่ห้าครับ
นะครับ ประมาณล็อกที่สี่นะฮะก็จะได้ในส่วนของต้นไม้ต้นนี้ไปด้วย
ใหญ่ อ่า
นะครับ
ซึ่งถ้าปลูกเองเนี่ยโอ้โหรอไปเถอะกว่าใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โหใช้เวลา ในการปลูกเนี่ยนานมากนะครับกว่าจะเราจะได้ต้นไม้ที่มีความสูงขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ในแปลงที่ดินนะพี่ลบ จุดสังเกตก็คือวิวเขาสแกกัง
อือฮึ
อันที่จริงอะมองเห็นแต่ต้นไม้อะบัง
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าแปลงที่ดินนะฮะก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ถนนคอนกรีตทางด้านหน้านี่แหละนะครับวิ่งไปอาจจะไม่ต้องขึ้นไปถนนหมายเลขสามสามสามก็ได้นะครับวิ่งไปในส่วนของเขาสแกกัง
ครับ อือฮึ เลาะไปด้านหลังเขาสังกัดรัตนคีรีครับ
ใช่ครับเข้าไปเนี่ยโดยประมาณสามกิโลเมตรก็ถึงโรงพยาบาลนะครับรวมไปถึงตลาดสดนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีของเรานี่เองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของบรรยากาศนะครับในในบริเวณของแปลงพื้นที่เนี่ย
อืม ครับ ครับผม ครับ อือฮึ
มีในส่วนของเพื่อนบ้านที่เยอะนะครับ
ใช่ครับ
นะเยอะเลยล่ะพูดถึงฮะ
ขณะที่ถ่ายไปเนี่ยก็รถสวนไปสวนมาตลอดเลย
ใช่ครับท่านผู้ชมก็ ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้เลือกซื้อที่ดินที่ใกล้ตัวเมืองนะครับ
ครับผมเนี่ยต้องรีบมาเลยนะจากไม่เคยออกจากบ้านไร่เนี่ย พอเห็นแปลงนี้โอ้โห
ถือว่า ถือว่าให้เกียรติเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาด้วยด้วยด้วยตัวโดรนของผมด้วยนะครับที่สองสัปดาห์ประมาณเกือบยี่สิบวันอะนะฮะที่หายไปอะ
<laughs> ครับ ครับ เป็นไรครับ
โดนซิ่ง
<laughs> ไปชนอะไร
นะฮะ เสาไฟ ก็ผมก็ยังคิดอยู่ทำไมเขาไม่หลบผม
<laughs>
บังคับ
เขาไม่ปรับเอาก็ดีแล้ว
อ่ะ เขาไม่ อย่าไปบอกดิ
<laughs>
ไม่มีอะไรไม่อะไรผมแค่เชียวเชียวนะฮะ
แต่ก็ใช้งานไม่ได้ตอนนี้ซื้อใหม่แล้วใช่ไหม
ซื้อใหม่แล้วครับ
ครับเก็บเงินซื้ออยู่ตอนนี้
ภาพต้องบอกใช่ครับต้องบอกว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็น
ครับ
เป็นภาพจริง
อือฮึ
จากโดรนตัวใหม่
<laughs>
<laughs> สีอาจจะดูเข้มนะครับตอนนี้กำลังเริ่มปรับอยู่นะฮะยังยังไม่ชินครับใช้เวลาในการถ่ายโดรนนี่ผมนานอยู่พอสมควรนะฮะ
อ๋อยังไม่ชินมือใช่ไหม อืมครับ
อ่า ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เราเดินอยู่ในแปลงประมาณแปลงที่
ที่
ที่หกแล้วนะพูดถึงนะครับแปลงที่หกนะฮะในแต่ละแปลงนะครับผมเชื่อว่าอ่าก็จะขึ้นภาพประกอบให้
อ่าฮะ ครับ
ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าลักษณะของแปลงเป็นแบบนี้ นะครับ พี่โรจน์ครับสรุปนิดนึงครับว่าที่ดินแปลงเล็กของเราเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเอาข้อดีก่อน
ข้อดีเนี่ยมีต้นไม้ครับน้องต่อ
ครับ ครับ
ถนนสาธารณูปโภคเพื่อนบ้านอะไรเนี่ยพร้อมครบครันแล้วก็ที่สำคัญไม่ไกลตัวเมืองครับ
ใช่ผมไปถึงข้อข้อเสีย
ข้อเสีย ต่ำกว่าถนนนิดนึงครับน้องต่อครับ
ซึ่งผมไม่ได้แก้ตัวนะ
ครับ
ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ทางสาธารณะจะสูงกว่าบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน
ไม่งั้นเขาไม่ให้สร้างครับน้องต่อต้องปูเอ่อเอ่อลูกรังก่อนแล้วค่อยถมคอนกรีตซึ่งมันก็จะทำให้ถนนสูงขึ้น
อันนั้นคือเหตุผลที่ทำให้ที่ดินของเรานั้นต่ำจากถนน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ถามว่าโดยสภาพโดยรวมเมื่อกี้ผมเจอชาวบ้านเขาบอกโอ้โหดินเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ครับ ทำไมครับ
ถ้าใครจะทำเกษตรนี่ต้องดินตรงนี้เลยครับ
อือฮึ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเป็นดินที่ ถูกทับถม
ครับ
นะฮะเป็นระยะเวลาเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ
สาร
ปี
อินทรีย์วัตถุเนี่ยแบบโอ้โหทับถมกันมานานแล้วดินอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วพี่โรบครับทางที่อยู่ทางด้านหลังที่เป็นในส่วนของคลองน้ำอะนะ
อ่าฮะ
มันไกลมากนะครับถือว่าเป็นเส้นทางปั่นจักรยานก็ได้หรือว่าใครที่เป็นสายออกกำลังกาย
อืม อือฮึ ครับ
สามารถวิ่งได้เลยพี่ลบแล้วก็บรรยากาศดีในตอนเช้า
อืม แล้วเป็นถนนลูกรังบดอัดดีๆเลยนะน้องต่อนะ
ใช่ครับ แล้วในอนาคตนะครับในอนาคตที่ผมสอบถามมาเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นจริงหรือว่าไม่จริงอันนี้
ครับ
เอาหมดแล้วไง
ผม ก็เกิดขายหมดแล้วครับ
ครับ <chuckles>
จริงไม่จริงอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่ลบเขาบอกว่าในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาเป็นถนนลาดยาง
ครับ ถ้าเป็นลาดยางตลอดทั้งคันคลองเนี่ยโอ้โหจะสวยมากเลย
ใช่ครับ นะ
ไอ้นั่นไอ้คนซื้อของกูยังไม่มาหรอกไอ้มา
ครับ อ่าเรามาเห็นในส่วนของบรรยากาศนะครับนิ่งอันนี้เป็นลุงตีนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่มีความคิดเห็นยังไงกับที่ดินตรงนี้ครับ
เออ เออ ไอ้สวย
อ่ะเนี่ยเอากันแบบสดๆเลย
เอาเงินเนี่ย
เอางี้เลยเนี่ย
มันจะไกลกูไปแค่วัดเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นหวัดก็ไม่เป็นไรอ่ะเป็นยังไงกับพื้นที่ตรงนี้
รถสวยเหมาะไม่แพงไม่แพง
อืม
แพงไหมฮะ
ไม่แพง
ไร่ละสามแสนห้าแพงไหมครับ
ไม่แพงอนาคตต่อไปมันเจริญเพราะคน
อืม
ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ
อ่าฮะ
อ่าตาขันห้วยไม่เผามาก่อนวะ
นะ
อ่า
<laughs>
ขโมยขโจรมีไหม
ไม่มีบ้านที่ไม่มีขโมยนอกจาก
อ่า
คนไส้ศึก
มีไส้ศึกด้วย
<laughs>
มีคนพื้นที่ไม่มีขโมย
ถ้าเอาเอานิเอานิสัยในคนคนพื้นที่ครับลุงตี
คุยรู้เรื่อง
เป็นคนคุยรู้เรื่อง
อ่า
มีอะไรให้บอกใครครับ
ติด ติดยาติดมาไม่ค่อยมี
เออ
อืม
ไม่มีไม่ค่อยมี
อันนี้ก็เป็นแล้วก็ใกล้ตัวเมืองด้วยนะ
รู้เรื่อง เอ้ผม ไอ้ตัวเมืองทางสะดวกตะกี่ช่องทางเข้าทางออกอ่ะ
ครับผมอ่าอันนี้ก็แบบว่าพี่ลบสดๆเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
ไม่ได้มีสคริปต์อย่างที่เราถือมาเลยนะไม่มี
ได้ได้ค่าใน
อ๋อ
รายละเอียด
หน้าไหมเนี่ย
อะไรนะ
ได้ค่าในหน้าไหมลุงอ่ะ
ก็เดี๋ยวคงต้องแบ่งให้บ้าง
อ๋อ
<laughs> อ่ะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าขาย
ครับผม
เออเนี้ยไปซื้อที่มาลุงมั้งเด้
เดี๋ยวไป
<laughs>
เอามันมันเราไอ้ปลายฟ้าน่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวขายตรงนี้ก่อนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับซึ่งเราก็พี่ลบครับอันนี้เป็นลุงตีที่ผมต้องบอกว่าเป็นคนในจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็รู้จักกันอยู่นะฮะแต่ไม่ได้เป็นหน้าม้าในวันนี้นะ
ครับ อ๋อ ครับผม อือหือ อือหือ
อ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเรียนเป็น
อ๋อ
เป็นตั้งแต่สมัยเรียน
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมในส่วนของรายละเอียดถ้าท่านผู้ชมได้สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างครับพี่ลบ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ มีอะไรอีกไหม
น่าจะ
นานๆได้พูดก็ลมแบบติดลมเลย
พอลุงมาทักก็ลืมหมดเลย
ลืมหมดเลยนะฮะที่จะพูดนะครับ
<laughs> ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสวนป่าแปลงเล็กใกล้ตัวเมืองอย่างที่ผมได้พาดหัวไปเลยนะครับแล้วก็ให้คุณใช้ชีวิตที่เหนือกว่าบนเนื้อที่หนึ่งไร่
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะท่านจะขุดสระทำสวนปลูกบ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ฮะ
สามารถทำได้
ผมชอบมากนะ พื้นที่แบบนี้ครับ ไม่ต้องไปแออัดอยู่ในตัวเมืองครับ มีพื้นที่ทำเกษตรเอ่อทำหลายอย่างอีกเยอะเลย
ใช่ครับแล้วซึ่งเห็นว่าพี่ลบตอนนี้ก็มีที่ดินนะครับที่อำเภอบ้านไร่สวยๆหลายแปลง
ที่ดินที่อำเภอบ้านไร่ก็รอโดรนน้องต่ออยู่ครับตอนนี้ครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วครับผมซื้อมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปอำเภอบ้านไร่นะครับเพื่อไปรีวิวกันต่อ
ครับ ครับ มีแปลงเล็กแปลงใหญ่สวยๆ มากมายเลยครับที่บ้านไร่ตอนนี้
ครับผม อ่ะยังไงก็ฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะเข้ามาชมที่ดินนะครับแปลงเล็กของเรานะฮะมันเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับจากเด็กคนหนึ่งนะฮะ จำได้ไหมพี่ลบวันที่เรารีวิวกันอะ
ครับ
ผมเอากล้องแคนนอนเอ่อดีอะไรนะสามพันสองเรื่องอะไรนะขออนุญาตพูดเอ่ยเอ่ยชื่อนะพูดถึง
เออไอ้ ตัวใหญ่ๆนะ
กล้องตัวใหญ่ๆถือกันไปถือกันมาอยู่บนหลังรถกระบะนะครับแล้วก็พูดอะไรไปเรื่อยนะฮะ
อ่าฮะ
จนทำให้ผมได้มาถึงวันนี้
ครับ
ผมพูดด้วยจากใจจริงไม่มีสคริปต์
อือหือขอบ
คำว่าขอบคุณมันบางครั้งมันอาจจะน้อยไปแต่ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไร
อ่าฮะ อือหือ
นะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมได้เดินทางมาไกล
ครับ
เกินความฝัน
ครับ
เกินความคิด นะครับมันมันมันมาไกลมาก
ครับ ตอนเนี้ยตอนจนวันเนี้ยน้องต่อได้จัดสรรที่ดินแล้วก็แบ่งขายเองได้แล้ว
ครับ ใช่ครับ จนทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเอออาชีพเนี้ยมันทำให้ผมมีวันนี้
ครับ
และทำให้ผมได้รู้ว่าในทุกๆคนในทุกๆการที่ผมได้ได้เจอได้เจอได้พูดได้คุย
อือฮึ
เขามีการให้ข้อคิดและอะไรกับผมเยอะแยะ
ทั้งผมด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงน้องต่อขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ ทุกๆท่าน
ทุกท่านที่มาเยี่ยมเยี่ยมชมแล้วก็ให้ข้อคิดแนวทางดีๆกับเราครับ
ที่ ครับ ใช่ครับแล้วก็ผลักดันเราให้มาถึงในวันนี้นะครับก็ใครที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กผมก็ ถือว่าผมทำหน้าที่ในตรงเนี้ย
ครับ
นะครับไม่ใช่มาจะเชียร์ว่าโอ้โหมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันไม่ใช่ชวนขายของแต่ผมคิดว่ากับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ ครับ
ในการอยู่อาศัยชีวิตหลังเกษียณ
อือฮึ
อันที่จริงไม่ต้องรอเกษียณ
ครับ
เพราะว่าถ้าผมอายุหกสิบผมคิดว่าผมไม่ทำอะไรแล้วพี่ลบ
ทำไม่ไหวแล้ว
มันก็ทำไม่ไหวแล้วมันก็ต้องทำในช่วงที่เรามีเรี่ยวมีแรง
ฮะ ซื้อไว้ตอนนี้เหมาะมากครับ
ใช่ครับเอาละพูดไปก็ก็ติดลมเดี๋ยวเอาไว้คุยกัน อีพีอื่นบ้างเดี๋ยวเราไม่มีเรื่องพูดนะ
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมฮะอ่ะวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมวันลบสวัสดีครับ